ສະບາຍດີ ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ทางลาว ทางฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศนำ มื้อนี้เนาะ น้องเมฆก็ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาเข้าคลิปนำ มีแต่แม่มานมาเข้าคนเดียวมื้อนี้ แต่มื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมคลิปจากบ่าวลาตรี โนนจานเนาะ ไปชมภาพธรรมชาติยามมันค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้อง ว่าจะมีความสวยสดงดงามส่ำใด พวกเฮาไปชมคลิปจากบ่าวชาตรี โนนจานเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับ และคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนรับชมภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในคลองแสนแสบนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมไม่เคยถ่ายยามค่ำคืนเลยนะครับ หรือว่านั่งเรือในคลองแสนแสบถ่ายตอนกลางคืน ผมยังไม่เคยถ่ายเลยจริงๆ นะครับ และนี่คือเป็นคลิปแรกของผมที่ถ่ายตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างจากกลางวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าน้ำในคลองแสนแสบเนี่ยจะเป็นคลื่นแบบเหมือนน้ำทะเลเลยอะ เวลาเรือแบบวิ่งสวนกันนะ รู้สึกว่าคลื่นเนี่ยจะสูงมากนะครับ สังเกตดูได้เลย เวลาแบบเรือวิ่งผ่านกันนี่คือน้ำกระเด็นแบบ โอ้โห หลายๆ คนถ้านั่งเรือในคลองแสนแสบเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าน้ำมันแบบกระเด็นแรงขนาดไหนเวลาเรือวิ่งสวนกันนะ ทุกคนสังเกตดูว่าสองฝั่งของคลองเนี่ย บางช่วงบางจุดนะครับ ก็จะเป็นทางเท้าใหม่นะครับ หรือว่าเป็นตัวทางเดินริมคลองเนี่ยจะเป็นอันใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคลองแสนแสบเนี่ยก็มีการปรับปรุงพัฒนาอะไรไปเยอะมากนะครับ ในส่วนของทางเดินริมคลองนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างริมคลองเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งใหม่นะครับ แต่ละช่วงแต่ละจุด อีกทั้งเนี่ยก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะ การทำท่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ใต้คลองแสนแสบ แล้วก็คืออยู่ข้างใต้คลองนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวก็จะเห็นกัน และนี่คือเรือวิ่งสวนกันนะทุกคน โอ้โห ผมบางครั้งผมก็ยังตกใจนะภาพในกล้องอาจจะสั่นนะทุกคนเพราะว่า แน่นอนแหละอยู่ในเรือมันก็ไม่ smooth อะนะ ทุกคนสังเกตดูฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะจะเห็นเป็นกำแพง ที่เขาแบบกำลังทำขึ้นมาตัวผนังกั้นนะ ก็คือเขื่อนฟุตบาทของคลองแสนแสบ นะครับและจุดนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามีการ ทางเจ้าหน้าที่นะครับยังทำงานอยู่หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำนะ ก็จะเห็นเป็น แท่น ลอยเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับทุกคนดูนะ เป็นเครื่องปั่นไฟ นะครับแล้วก็จะมีเครนด้วย อะไรประมาณนี้ นะครับ เนี่ย ไอ้ตรงที่เขาล้อมเอาไว้เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นท่อสำหรับที่ ระบายน้ำออกนะครับหรือว่าเอาน้ำในคลองแสนแสบเนี่ยไปบำบัด นะครับ โอ้โฮ สวยมากทุกคนพอ ผมลืมบอกว่าผมเนี่ยนั่งจาก ท่าบางกะปินะทุกคนท่าเรือบางกะปินะครับเลยท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิไปนิดหนึ่งอะ ผมก็เริ่มนั่งจากตรงนั้นแล้วก็ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนจากตรงนั้นมานะครับเริ่มถ่ายจริงๆก็แถวๆไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าท่าเรืออะไรนะครับก็เริ่มจากจุดนี้แหละก็จะเป็นแบบลากยาวไปเลยจนถึงท่าเรืออโศกอะนะผมก็จะไปหยุดอยู่ตรงนั้น คือมันได้อีกฟีลหนึ่งเลยอะทุกคนผมไม่รู้นะว่าในสายตาพี่ๆทุกคนเนี่ยมองเห็นกันแบบ เป็นในรูปแบบแบบไหนนะครับในโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โฮ มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบมุมตึกนะครับที่เราไปถ่ายกันในจุดสูงๆหรือไม่ก็ในถนนแล้วก็มองขึ้นไปก็เห็นตึกเรียงรายตามสองฝั่งของถนนอะนะ แต่ว่านี่คือเรานั่งเรือนะครับเหมือนได้เห็นการสะท้อนของตึกจากน้ำด้วย ดูทุกคน สวยมากเลยนะขออภัยนะทุกคนเรือที่ผมนั่งอะมันก็สั่นๆใช่ไหม ผมก็จับเรืออยู่มันก็กล้องผมก็สั่นนะต้องขออภัยในบางช่วงบางตอนนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองฝั่งของคลองนะก็จะเห็นว่ามีทางเดินอย่างชัดเจนนะทุกคนโอ้โฮมุมนี้คือแบบ สวยจริงอะ มีตึกมีคอนโด อลังการมาก สวยมากทุกคนโอ้โฮ ผมอาจจะแบบอธิบายอะไรได้ไม่เยอะนะทุกคนผมไม่รู้จะ อธิบายยังไงอะจะจินตนาการยังไงก็ คือหลายๆท่านก็บอกว่ามันก็ธรรมดาแหละแบบ ไม่ได้ปลื้มนะครับอะไรประมาณนี้นะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ก็ยอมรับว่าบ้านผมมันไม่ได้มีแบบนี้ นะครับมันไม่ได้อลังการมันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองอะไรขนาดนี้นะครับ ผมเองก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาคนหนึ่งที่แบบมาเห็น ความศรีวิไลในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็อาจจะ ตื่นตาตื่นใจกว่าคนไทยนิดนึงนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ คนไทยแต่ละท่านก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเห็นในจุดนี้แทบจะทุกคนนะ บางท่านก็มาใช้ชีวิตแบบผ่านไป 5 ปี 10 ปี 30 ปีผ่านไปแล้วก็ไม่ได้มาเห็นในจุดนี้อีกนะครับ หรือบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดไม่เคยมาแบบนั่งเรือด้วยซ้ำ นั่งเรือในคลองแสนแสบด้วยซ้ำนะครับ ก็อยากจะ ให้คลิปนี้แหละทุกคนสื่อออกไปให้คนไทย ที่อยากจะเห็นบ้านเมืองตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะให้ คนลาวหรือคนชาติไหนก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้นะได้เห็นว่าเนี่ยคือคลองแสนแสบนะครับ แล้วก็ความสวยงามสองฝั่งคลองแสนแสบยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนะครับ อีกทั้งก็ในส่วนของ คนไทยที่อยู่ต่างแดนนะครับ ที่คิดถึงบ้านนะ ก็เห็นหลายๆท่านก็มาคอมเมนต์เนี่ย ก็หลายๆท่านนะครับที่มี ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะ ก็มารอลุ้นกันทุกคน รอลุ้นว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าโครงการที่เขา ทำบำบัดน้ำเสียเนี่ย ถ้ามันสำเร็จนะ เราจะมาดูกันว่าน้ำในคลองเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะครับ มันจะดีขึ้นไหมหรืออะไร นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยขยะไม่มีแล้วทุกคน ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะ คอยเก็บเรื่อยๆนะครับ ก็จะวิ่งเข้าไปในตัวแบบ เรียกว่าตัวเมืองเข้าไปเรื่อยๆนะ ก็จะเริ่มเห็น ตึก เริ่มเห็นอาคารสูงๆ เริ่มเห็นคอนโดสูงๆนะครับ Amazing มาก อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่า อลังการยามค่ำคืนนะ คือแบบ อลังการจริงอะ มันสวยมากนะ อันนี้คือ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆ FC ได้เห็นคลิปของคนอื่นมาหรือเปล่าเนาะ ที่แบบถ่ายคลองแสนแสบยามค่ำคืนเวลานั่งเรือแบบนี้เนี่ย แต่สำหรับผมเนี่ย อันนี้คือคลิปแรกนะ คลิปแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกของผม โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะนั่งเรือในคลองแสนแสบ ผมก็จะนั่งกลางวันนะ ไปนู่นไปนี่ แต่นี่คือนั่งตอนกลางคืน เฮ้ย แบบผมเองก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย เรา ไปไหนมาเนี่ย ทำไมแบบไม่ได้มาเห็นอะไรจุดนี้ อะไรประมาณนี้นะ <chuckles> ก็หลายๆมุมมองทุกคน เปลี่ยนมุมมองก็ มุมสวยงามมันก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะครับ สำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมเนี่ยก็อยากจะ ไหนๆก็ชมมาถึงจุดนี้แล้วนะ ก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กำลังใจที่ดีที่สุดคือ พี่ๆ FC คอย support นะครับ คอยดูแล้วก็คอยติดตามนะครับ นี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดในการทำ YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ อยากจะบอกว่าการทำ YouTube ของผมเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นนะครับ รายได้คือแบบ ประมาณเงินเดือนออฟฟิศเริ่มต้นน่ะทุกคนประมาณนี้นะครับ อีกอย่างมี FC หลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะให้ออกไปถ่ายต่างจังหวัดบ้างนู่นนี่นั่นผมก็ ไปตามงบตัวเองจริงๆนะครับ อันนี้คือไม่ได้พูดแบบ จะเรียกร้องให้พี่ๆทุกคนโอนตังค์ให้นะ อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะทุกคน ก็คือผมอยากจะให้พี่ๆ FC หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจว่าเนี่ย มันก็แบบไม่ได้ง่ายนะ ขนาดว่าผมเนี่ย เดินทางในกรุงเทพมหานครทุกคนค่ารถไฟฟ้าไปกลับ ค่ารถเมล์ไปกลับอะไรพวกนี้ แล้วก็ ค่า กินนะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรกินอะไรแบบเนี้ย วันหนึ่งก็ 300 400 500 นะครับ หมดแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สู้นะครับ เพราะว่าผมอย่างหนึ่งผมชอบทุกคนผมชอบถ่ายคลิปผมชอบถ่ายรูปอะ หลักๆเลยคือชอบเก็บความทรงจำเก็บบันทึกสิ่งที่เรา ได้เห็นได้สัมผัสในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตของเราอะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำอะทุกคน <chuckles> ตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีคลิปวิดีโอแทบจะไม่มีรูปภาพอะ ของตัวเองตั้งแต่ตอนเด็กๆอะประมาณนั้นเลยนะก็เลยโอเค ว่า ปัจจุบันนี้เราก็ทำด้วยใจอะทุกคนผมทำด้วยผมไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยนะตอนที่ผมทำแบบช่วงแรกๆผมคิดว่าผมอยากจะเก็บโอ้โฮสวยมากทุกคนตรงนี้ <tsk> โอ้โฮ เวนิสเมืองไทยเปล่าเนี่ย <chuckles> สวยมากนะ มันอลังการมากบางท่านบอก เคยไปเห็นแล้วเหรออยู่ตรงนั้นตรงนี้ ในเน็ตไงทุกคนใน YouTube อะเขาคงไม่โกหกหรอกมั้งเขาคงไปถ่ายสมมุติว่านิวยอร์กสมมุติว่าสิงคโปร์สมมุติว่าเวนิสอะไรประมาณนี้อิตาลีอะนะครับเคยไปเห็นเลยเหรอทำไมถึงบอกว่าเหมือนโอ้ก็คิดกว้างๆหน่อยเถอะ ไม่เคยไปเห็นแต่ในสื่อ Social ทุกวันนี้มันดูได้หมดนะครับมันมีความเหมือนในมุมมองของเราเราคิดว่ามันเหมือน นะครับถ้าจะบอกว่ามันไม่เหมือนก็จะมาขัดแย้งความคิดของฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่าคนเราอะต่างคนต่างมีความคิดต่างคนต่างมีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไป นะครับมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละทุกคนในเรื่องของมุมมอง นะครับ โอ้ทุกคนคอนโดสวยมากตรงนี้ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่านี่คือโครงการบำบัดน้ำเสียในคลองแสนแสบนะครับ ก็จะมีเครนด้วยก็จะมีเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท่อนะทุกคนลงไปด้านล่างอะ โอเคทุกคนสำหรับที่นี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะ support นะครับก็สามารถจิ้มไปที่หน้าช่องแล้วก็จะมี
อ้าโต พี่น้องก็รู้สึกคือกันอยู่บ่ แม่หมาน โอ้ เห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่าเนาะ เย็นชุ่มชื่น แบบว่าเห็นสายน้ำหั้นนะ เนาะ คันเห็นสายน้ำแล้วคือว่ารู้สึกว่ามีแรง มักในสายน้ำในแม่น้ำฝน มักในการที่ว่าอยู่ชีวิตใกล้แม่น้ำลำธารแฮ่งคักพี่น้องเอ้ย สายน้ำก็คือสายเลือดคือเพิ่นเว้าอยู่บ่พี่น้อง ใกล้ๆน้ำแล้วความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่บ่อนหั้นเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าใกล้สายน้ำบ่อนใด การพัฒนาหรือว่าเจริญศรีวิไลก็อยู่หม้องนั้น คักแท้ๆเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องเด้อซะ ม่วนอยู่บ่ ชื่นใจอยู่บ่เห็นสายน้ำ ตื่นตาตื่นใจอยู่บ่พี่น้อง